เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ลูก พี่ออมเล็ตทำไม
เดียวอะ
พี่ออมเล็ตทำอะไรคะ
ไม่ไม่ตอนมันคนเดียว
ไม่ลูกต้องเข้าใจนะว่า พี่ออมเล็ตเอาตังมา แต่ลูกไม่ได้เอาตังมาเข้าใจไหมอ่าลูกเข้าใจไหม วันนี้นะคะ แม่อูนะคะ ก็อยู่ที่ฮาจิบังนะคะ ก็พาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทมากินราเมงนะ เพราะว่าไม่ได้กินนานแล้ว ส่วนพ่อเอ็มก็มาคลายเครียดเขาเรียกว่าอะไรพ่อเอ็มคลายเครียดเนาะ
นวดนวด
นวดมานวด
ไม่รู้เราไปขอดูกระเป๋าตังค์เขากระเป๋าตังค์นี่ไม่พกเงินเอง
หนูไม่พกเงินเองเหรอ่ะลูกหนูต้องพกเงินนะพี่ออมเล็ตพี่ออมเล็ตคะเอาออมเล็ตมาแล้ว น้องร้องไห้อ่ะเพราะอะไรลูก
ฮะ
น้องร้องไห้เพราะอะไร
เอาไปไม่เอาเหรอ
ทำไมต้องให้น้องอ่ะทำไมให้น้องอ่ะลูกตังใครอ่ะ
อะไร สองเหรียญ
อ่ะแล้วทำไมถึงให้น้องอ่ะลูก
ไปได้แค่สองเหรียญอะ
ฮะ
ได้แค่สองเหรียญ
แล้วให้น้องแล้วน้องโอเค ขอบคุณพี่ออมเล็ตยัง ขอบคุณค่ะ
เอามาแค่ยี่สิบ
นี่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกินอะไรคะลูก
ดาเมง
ราเมงเขาไม่ได้เรียกราเมงเขาเรียกว่าอะไร
เลขแปด
เลขแปดแล้วเรียกอีกอย่างว่าอะไร
ไม่รู้
ฮามาจิปะ
นี่ ทามาจะ
ถ้าจำไม่ผิด
หมาหนูหนูมันหายอีกอันนึงน่ะ
ให้แม่อุกินด้วยได้ไหม
มามามันหายอันนึงน่ะ
มันหายได้ไงนี่ไงลูกนี่
โอ๊ยเอ๊ะ
อุ๊ยคือกินทำไมกินแบบนี้อะออมเล็ตเดี๋ยวมันหมดเหรอ โอ้ออมเล็ตไม่ต้องประหยัดขนาดนั้นหรอกลูกกินไปเลย อันนี้ของใครอ่ะ
แม่อุ้มไง
ของป๊าป๊าเหรอ แม่อูชิมหน่อยนะ
ก็ของออมเล็ตอันนี้ ก็อยู่จ้าคนหนูไม่มีอ่ะ หนูยังไม่มา
ของเซเว่นรอแป๊บหนึ่งลูก นี่นะคะ นี่ของแม่อุของพ่อเอ็ม
แล้ว แล้วเอาผัดมาทำไมอะพี่เหมยไม่อยากกินผัก
ไม่เป็นไรกินได้ ใครกินได้ก็จะเป็นคนเก่งเข้าใจไหม หมดแล้วเหรอเอาอะไรกินหมดแล้วเหรอลูกกินไวไปเปล่าทางนี้ได้เลยค่ะวางได้เลยค่ะ
ให้อีกหนึ่งก็ได้
นี่นะ สั่งมาสามชุดเลยนะคะ
มามาหนูให้พี่ไปสอนอันนี้
ให้ใครลูก
ให้พี่เหมย
ให้พี่ออมเล็ตด้วยเหรอ
มาหนูครับแบบข้าว
กินเลยลูกใช้ด้านผิดลูกใช้ด้านผิดเนี่ย
ทำแบบ
ถ้าเป็นขอบขอบๆตรงนี้นะ
มามาค่ะหนูทำแบบข้าว
ต้องเป็นด้านบนนะลูก
มามาหนูทำแบบข้าว
เออได้เลยค่ะ กินเลยค่ะ
เอากุ้งไหม
ออมเล็ตอันไหนที่ออมเล็ตไม่กินออมเล็ตวางไว้ตรงนี้นะลูกเข้าใจไหม
เราจะเอากุ้ง เอากุ้ง
ใครจะเอาน้องเหรอ
อืมเลยนี่มันคือ
เอาปลาหมึกไหม
อ้าว
หามากินตอนกินละข้าวเสร็จนะ
อืมเฌอเบ็ทกินแบบอร่อยมาก
ไม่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 กินไม่เสร็จ
มามาขอกินอันนี้หน่อย
ชิมด้วยเหรอลูกหืม กินกับน้องอ่ะลูก
แบ่งน้องเลยลูกเอาถ้วยแบ่ง
เดี๋ยวกินไม่หมด
ขอชิ้นหนึ่งนะ
น้องเลยต้องจิ้มของป๊าป๊าถึงอร่อย
ป่า
อ้าวทำไมแย่งของน้องอ่ะลูก
เฮ้ยส่งนะส่งนะ อ๋อ
ไม่เอาออมเล็ตอย่าทำแบบนี้ลูก
เอามาเอ็มขอน้ำจิ้มหน่อย มามาดูนี่
อืม กินเลยลูก
เอ้ย
กินเลยออมเล็ต
หนูจะทำแบบข้าว
โอ้ยเป็นอะไรสำลักใช่ไหมอาเฌอเบ็ทกินให้ดูหน่อยแล้ว
นี่แม่โอ้ น้องสิบเอ็ดเขากินเขาไม่ได้ใส่วาซาบิ
เออ มันก็เลยไม่ซื้อซาดเนาะ
เดี๋ยวจะให้ออมเล็ตกินแบบใส่วาซาบิ
อ่าออมเล็ตลองกินไหมเพราะยังไม่ต้องเยอะ
มาออมเล็ตมา
เอาเลยนะ กลัวโดนวาซาบิพ่อเอ็มละลายวาซาบิ
เร็ว ละลายแล้วละลายดีแล้ว
อ้าปากลูกอ้าปาก
ดูเข้าไปจะดูแรงเดี๋ยวมันสำลัก
อร่อยไหมงามเล็ด
ออมเล็ตเขาเริ่มกินเผ็ดได้แล้ว
อร่อยไหมอร่อย เบ็ดไม่ทันใช้นะพ่อเอ็ม ใช้มือ ใช้มือเลยนะทำไมไม่ใช้ตะเกียบอะลูก ฮะ
ลมพล
เหลือนิดเดียวนะ ปาก อือหือ
อืม
อือหือ อร่อย ดูออมเล็ตนะ เคี้ยวน้ำแข็งแล้วนะ
ไม่ได้กินน้ำแข็งเลย
เหรอ อิ่มไหมลูกออมเล็ตเฌอเบ็ทอิ่มไหม
เดี๋ยวคนไม่กินผักไม่รู้
ไม่อิ่มพ่อ
คน
แม่อู
เอ็มเฌอเบ็ทบอกไม่อิ่ม
แม่อู
เป็นไรคะ
แต่นี้สิจะพาไป BTS อะ
เอ็มเอ็มวันนี้เมื่อกี้บะหมี่ติดขนไป
อยากอู อยาก
อยู่ที่ค้างอยู่
อยากไป B
โอ้ยหยดแล้วลูกทิชชู่มีเอ้า
อยากไป B2S อะ
อร่อยจัดเช็ดคางนะลูกเช็ดคางด้วย นี่พ่อเอ็มก็กินของออมเล็ตนะคะเขาไม่กินผักนะ
เออไม่พาไปหรอก B2S ไม่พาไปหรอก โอ้โหผักก็ไม่กิน
เออ ไม่กินอะไรเลยกินบะหมี่อย่างเดียวนะ
ทำไมอูบอกว่าให้อยากลองกินอะ
อิ่มไหม อร่อยไหมปลาปรุงปะ
ขอลองชิมได้ไหม
ปลาได้ปรุงไหมเผ็ดไหมลูก
ไม่เผ็ดเลย
มาได้ปรุงไหม
ปรุงแต่ว่าเผ็ดนิดเดียว
อ๋อเผ็ดไหมเฌอเบ็ทนะกินน้ำไหมลูก
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดต้อง
เผ็ดไหมน้ำซุปอร่อยไหม
แม่โอวันนี้เขามีอันนี้ให้ด้วย
มีอะไรคะ
เดี๋ยวพ่อจะสั่งคนไม่รู้ว่าจะได้เปล่า
อ๋อเข็มกัดใช่ไหม
แล้วใครจะเป็นคนเอาเข็มขัด
หนู
ใครจะเป็นคนเอา
หนู
ใครเป็นคนเลี้ยงอะช่องไหนเลี้ยง
เป็ดเธอเป็ดเลี้ยน
เฌอเบ็ทเลี้ยงเหรอ
ก็เป็นเลี้ยง
เพราะว่าวันนี้คือคือช่องเธอเบ
อ๋อเป็นช่องเฌอเบ็ทเหรอนั่นก็เฌอเบ็ทก็ต้องได้นะออมเล็ต
แล้วจะไปมากิน
เออแล้วบอกว่าเผ็ดใส่เยอะๆใส่น้อยไม่เอาตักเยอะ
ไปดีกว่าพ่อเอ็ม โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ
แม่โอ้เปเอาเข็มขัดก่อนแม่โอ้ไปเอาเข็มขัดก่อน
บ๊ายบายค่ะ
ไป
ไปจ่ายตังค์กันเร็วอะเอาอันไหนดี สีเขียวไหม
สีนี้เป็นชามก็สวย
เอออันนี้ดูเป็นบะหมี่หน่อยนะ
เอ่ออันนี้ก็ดูเป็นมงคลหน่อย
อันนี้ไหม
แล้วแต่ได้ อันนี้ก็ได้
สีนี้เนาะสีฟ้า
สี
อ่า นี่ก็สวยนะพ่อเอ็ม
เอ่อรูปราเมงก็สวย
ของใครอะเออ ดูออมเล็ตไม่แย่งน้องด้วย ไป บ๊ายบายก่อน ปิดคลิปเด้อก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ